หยุดให้หยุดให้ หยุดไหมหยุดไหม โอเคไปไป โอเคโหแล้วก็ข้ามหยุดซะตรงหน้าเลยนะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ชิลเจตตี้กันแล้ว ผมไม่รู้นะทุกคนอาจจะเห็นพระข้างหลังผมอะแต่ผมไปอ่านมาเหมือนเขาว่าอย่าไปให้ตังค์นะ ไม่รู้นะจริงเปล่าไปอ่านมาบอกเหมือนว่าเราเราก็ไม่ได้กล่าวหานะแต่อ่านมาว่าเหมือนว่าเขาจะมาขอตังค์พวกเราอะ เราก็ไม่ต้องไปให้เขาอืมไม่เป็นไรเราก็เดินหนีมา บอกแล้วก็มีวัดจีนชิวเจตตี้ที่เป็นหมู่บ้านชาวประมงนะผมรู้แค่นี้แหละอ่านมาแค่นี้ เมื่อกี้เขาห้ามถ่ายรูปอะแต่เราถ่ายวิดีโอไปแล้วปะเนี่ย
ห้ามห้ามถ่ายสินค้า
เอออาจจะมาห้ามถ่ายสินค้าเขา ไม่เป็นไรติดติดมาหน่อย ปีนังเราต้องซื้อปะเขาบอกมาเที่ยวอะไรต้องซื้อไอ้นี่ปะชุดของเขาอะเหมือนว่าไทยแลนด์อะไทยแลนด์ก็จะมีเสื้อรูปช้างใช่ปะ
อ๋อ
เออ ก็จะเป็นตอกคล้ายๆแหละว่าเธอจะพูดว่าไง เหมือนหัวหินอะถ้าใครเคยเดินเพลินวานอะ มันคือเพลินวานอะแต่ของก็ไม่ได้ขายเยอะมาก แต่มันอุ้ยแต่สวยอะเออ
ตลาด
feel เออ feel ตลาดร้อยปีคลองสวนอะไรพวกเนี้ย ขายของ
พื้นก็เป็น ไม่เบรกก็
พื้นก็จะเป็นพื้นพื้นไม้อย่างเงี้ยเดินเข้าไปข้างล่างนี่คือน้ำนะ ถ้าอะไรหล่นไปก็คือจบเลยนะงมไม่ได้นะ มันเหมือนมัน มันเหมือนมีบ้านคนอยู่ด้วยทุกคน ใช่คือบ้านคนเลยเอารถมา คือบ้านคนเลยอะ ดูสิเนี่ย น้ำอย่างนี้เลย คือแบบ เหมือนชุมชนริมน้ำของเราอะ มันจะถึงทะเลแล้วโอ้ยสวย อืม นี่ที่นี่มีที่นี่มีตู้คีบอย่างเงี้ย ผมเห็นมีหลายที่เลยนะ
มีทุกอย่าง
เออตู้คีบอะ คนมาเลเขาชอบคีบหรือเขาทำให้นักท่องเที่ยว ก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็บ้านคน บ้านคนนี่มาแล้วถึงทะเลแล้วทุกคน โอ้โหดูสิ คนดูสิ
ส่วนมากเขาจะมาตรงนี้มาถ่ายรูปกันตรงนี้เนาะ
สวย ตรงนู้นก็มีอีกนะเหมือนว่าข้างหลังก็มีอีกแต่ตรงนี้ก็แบบก็สวยอยู่ เฮ้ยสวยนะ ผมว่ามันต้องมีโฮสเทลแน่เลยแถวเนี้ย แบบริมน้ำอย่างเงี้ย มีมี street art ด้วย แต่น้ำก็เขียวๆแปลกๆว่ะหรือว่ามันเป็นสีนี้
สีทะเลอะค่ะ
สีทะเลนะเขียวนะ
น้ำก่อยเปล่า
เขียวหรือฟ้าหูแต่ร้อนอ่ะ จะบอกว่าแดดที่เนี่ยก็ร้อนเหมือนไทยเลย เหงื่อซึมๆนิดนึง เราเดินลึกมาข้างในเนี่ย ผมว่าคือไฮไลท์แล้วล่ะ มันคือที่สุดท้ายแล้ว ทุกคนดูสิ เดี๋ยวดูนะ ว้าว ว้าวไหม สวยมากเลยตรงนั้นนะดูดิ มันจะเป็นสะพานนะไม่รู้เห็นไหมเนี่ย เขาว่าเป็นสะพานยาวอันดับ เท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย มันเริ่มจากตรงนี้ทุกคนดูนะ ดูดิ มันยาวไปตรงนี้ ดูดิ ดูสิ มันยาวไปถึงตรงเนี้ย สวยมากเลย สะพานข้ามมายังเกาะปีนังโดยทางรถยนต์นะครับ สวยอ่ะ เออ มันก็สวยแต่มันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ มีวิวไง วิวมันสวยมากอ่ะ ไปตรงนู้น ไปตรงนู้นก่อน เดี๋ยวตรงนู้นก่อน ตรงนู้น ตรงนู้นก็จะเห็นวิวเมืองปีนัง นี่ตรงเนี้ย สวยนะ ทำไปเล่นนะ หน้ามาอยู่ดูวิวทะเลอ่ะ แต่อยากเล่นน้ำรู้สึกอยากเล่นน้ำเลยอ่ะ ประมาณเนี้ย สวยอะ มันกว้างมากแบบ แล้วก็มีเรือสินค้า เรืออะไรพวกนี้ ฝั่งนู้นคือ ปีนังเซ็นทรัลนะ วัตเตอร์เวิร์ด ที่เรานั่งเรือมาเมื่อวานเนี่ย เรามาขับฝั่งนู้นแล้วก็ข้ามไปลงตรงนู้น ที่นี่เหมือนเขามีทัวร์พาไปชมทะเลวิวด้วยมั้ง แต่ผมไม่รู้ยังไงก็ไม่ได้ไปดีกว่า เราเดินมาถึง Amelia Street แล้วนะครับ ก็คือเราเดินเข้ามาคือคือก็แหละ ก็จะเป็นขายของฝากแล้วส่วนใหญ่ เนาะ ขายของฝากแล้วส่วนใหญ่ ก็จะเป็นพวก อันนี้เดินมาเรามาเดินมาในตรอกเล็กๆ ก็ขายดอกไม้ ส่วนใหญ่อะผมว่ามันจะเป็นเป็นของ craft นะ เป็นงาน craft อะ มากกว่า นี่ดูสร้อย หอมเทียน ใช่เป็นงาน craft แล้วอันนี้คือตลาดร่มเนี่ยเห็นไหมร่ม ร่มเยอะ ของกินก็เยอะ ส่วนใหญ่คนที่นี่เหมือนชอบกินน้ำผลไม้กันนะ รู้สึกว่าทุกร้านจะมีน้ำผลไม้ แล้วก็เยอะมากๆ ผลไม้เขาหลากหลายดี แต่ตอนนี้เรากำลังตามหารูปเด็กปั่นจักรยานอยู่ ไม่รู้อยู่ตรงไหน นี่ Amelia Street แว่นก็คือซื้อผ้าไปเลย ก็
น่ารักไหม
street art นี่ก็เป็น street art ครับ ก็เหมือนว่า Amelia Street อ่ะ มันจะเป็นแหล่งรวม street art นะ นี่มีแมวด้วย แมว เดี๋ยวเราจะไปตามหารูปเด็กนั่งซ้อนท้ายจักรยานกัน เด็กปั่นจักรยาน ทุกคนเราเจอแล้วรูปเด็กขี่จักรยานอ่ะ คือจริงๆอ่ะ มันอยู่ตรงต้นถนนเลย แต่ตอนแรกอ่ะเราเดินไป ทุกคนดูเป็นรูปนี้ รูปนี้ อันนี้คนถ่ายรูปอยู่ คือผมมาถ่ายรูปมาแล้ว แต่คือ มันอยู่ตรงต้นซอยเลยเมื่อกี้เลยไม่ได้สังเกตมันเป็นรูปนี้ นี่คนก็ถ่ายรูปกัน เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูคนมาปีนังต้องถ่าย อยู่ตรงต้น street อาร์เมเลียน Street เลยหาแน่นอนทางขวาครับ ไปแล้ว เดินไปสั่งมาก็คือแบบงงมากก็เลยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายถ่ายตอนแค่แบบสั่งคือแบบ งงอยู่นิดนึง
เรารู้แค่ว่าทั้งหมดนี้ไม่มีกุ้ง
ใช่ คือผมกินกุ้งไม่ได้ไงเรารู้แค่ว่าทั้งหมดเนี้ยมันไม่มีกุ้งเราก็ถามว่า no shrimp no shrimp ใช่ไหม อันเนี้ยเขาแนะนำมาก็ไม่รู้คืออะไร แต่เนี้ยไก่อ่านมาเขาบอกว่าโคตรอร่อยตีนไก่ แล้วก็อันนี้เป็นผัก vegetable อันนี้เป็นหมูในไข่ นี่ขนมจีบหมู แล้วก็ซาลาเปา เขาบอกซาลาเปาก็อร่อยนะที่เนี้ยซาลาเปาอร่อย โอเคเดี๋ยวเราลองชิมก่อน มีมีซอสอย่างนี้ด้วย ซอสพริกแน่เลย พริกเหมือนซอสพริกลุงที่กินนั่นน่ะ แน่เลย โอเค เราชิมมาไหนก่อนดี ตะเกียบใหญ่จังวะ เราชิมนี้ก่อน นี่ทุกคน นี่ก่อน ชิมนี้ก่อนนี่ ไม่รู้อะไรวะ
แป้ง โอ้โหเริ่มคำมาก
ทุกคนมันไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ แต่มันอร่อยดีนะ
อร่อย หมูแบบ แน่น
ไม่รู้คืออะไรอ่ะเนี่ย มันเหมือนแป้งทอดอ่ะ นี่ขนมจีบหมู ขนมจีบหมู
อืมรู้ละ
คืออะไรมันคืออะไร
เหมือนขนมไชเท้าอะเคยกินปะ
ไม่เคยกิน มันคือเหมือนขนมไชเท้าอ่ะใช่ไหม
อืม
อือหือโอ้โห ขนมจีบหมูอร่อยมาก
เนาะเนื้อแน่นมากเลย
อืม
หมูแน่น
อยากกินเนี่ย เรามาตอนบ่ายสองมันใกล้จะปิดร้านแล้วครับคนก็เลยไม่ค่อยเยอะ อันที่กัดแล้วจะมีน้ำปะ
ๆอืม เป็นไส้เลย
อืมจืดๆใช่ผัก ไม่ค่อยผักไม่ค่อยถูกปาก
คือส่วนมากอะมันจะเป็นไส้กุ้งไงไอ้ขนมแบบเนี้ย
อืม
มัน feel ฮะเก๋าอะ
เออเออ
ฮะเก๋าอะมันจะ ประมาณนี้แหละแต่เป็นไส้กุ้ง แล้วอ้วนจริง
น้ำจิ้มนี่อร่อยมากเลยนะ
มันเป็น เหมือนซอสพริก
อืม อร่อยว่ะ ขออนุญาตชิมซาลาเปาซาลาเปานี่คือ กะปักกะกะอะไรเปานี่แหละสองลิงกิต ดูที่ โอ้ ใช่หรอวะ คือไส้เนี้ย ไส้สังขยาบ้านเราอะ มันคือไส้สังขยา อืม ใช่อืมไส้สังขยา อืมนั่นคือแม่งอร่อยที่สุดอะ หมูไข่เยี่ยวม้า ไม่รู้เราเรียก อร่อยวะ เราไปเลือกเราก็ชี้บอกเขา เขาจะติ๊กให้ว่าของเราเท่าไหร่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 
แล้วเราก็เอาอันเนี้ยไปคิดตังค์
ใช่แล้วก็ไปจ่ายตังค์ตรงทางออก นี่เขาบอกไฮไลท์เลยตัวเนี้ย อันนี้คือไฮไลท์เลย ตีนไก่น้ำแดงทุกคน หืม อร่อยมาก ดูดิ ไส้หมูแดง กะเพรา กะเพราไส้หมูแดงดิล้นมาเลยอ่ะ โอ้ อืม อืม
แป้งนุ่มไหม
แป้งเขาแบบไม่นุ่มแบบหนึบหนึบแป้งเขาหนึบหนึบแบบหนุ่มหนุ่ม
หวานไหมมันแบบหวานนิด
หวาน เราอยู่ร้าน เอ เอส ติงแก๊ปปีนัง มันเหมือนเป็นน้ำปั่นอะทุกคน ให้เราดู กินอะไรดีพี่
แต่มันมีสองราคา
ใบซาคืออะไรวะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ถามดู
โอ้มันบอใช่เด้อ
คือ
มันเป็นน้ำแข็งใสอ่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นชามชาม
What is the Biasa and Bisa?
Biasa is a small one.
อ๋อ
Besar is a big one.
อ่าโอเค เล็กกับใหญ่ โอเค อ่า
เออแกงผิด
เฮ้ย คิว honey lemon บ้านเรา honey lemon ไหม เอาไหม
แปลก
ลองปะ
ไม่หลอกแบบอ๋อ
Can you recommend?
Okay, my signature is a this one, ice tingkap sarbat. So you put coconut, syrup, and two type of jelly, uh, basil seeds, all mix.
Yeah. Okay, เอา
So my signature one.
เอา small one.
Small one.
Take home.
Okay, take one.
Walk and eat.
One ah?
Yeah, one. โอเคครับเราสั่ง ไม่รู้ว่าเฮียคืออะไรไม่รู้
รู้ว่าใส่มะพร้าว
คืออะไรไม่รู้เออ รู้แค่ว่ามีมะพร้าว มีไซรัปมีเม็ดแมงลักหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง อ๋อคืออย่างนี้ แหม นี่ the signature menu. The signature menu. The name the name is the menu. The name.
Ais tingkap.
ไอติกะอืมอ่าโอเคไอติกะ มันชื่อเมนูว่าไอติกะ ไอติกะ ทำไม Three point five โอเค เขาจะใส่เขาจะใส่เนี่ยทุกคนน่าจะเป็นน้ำมะนาวนะ โอเค
Bang, ini minum ah, Bang Indi.
Ah, ini ni ni. Ini lima ringgit.
Lima?
Empat setengah.
Sebelas ringgit.
เขาใส่น้ำมะนาวแล้วก็เม็ดแมงลัก
Tiga belas setengah. Tiga belas setengah.
เขาใส่น้ำมะพร้าว
இங்க வேற மங்கு கச்சாயம் போட்டு வச்சிருக்காங்க யாரோட?
นี่ก็เป็นของเรานะ
Thank you.
Thank you. ได้แล้วทุกคน ชื่ออะไรนะ ติ๊กะ ผมมาเดานะ ผมว่าเขาใส่เฮลซ์บลูบอย น้ำมะนาว เม็ดแมงลัก น้ำมะพร้าว อืม แปลกว่ะ ก็อร่อยดีนะ มันหอม เขาให้น้ำแข็งน้อยเลยทุกคนที่เนี้ย แปลกว่ะมันรู้สึกแปลกๆเพราะมันแบบ มันเหมือนหวานเปรี้ยวน้ำมะพร้าวอ่ะ อืม มันรสชาติแปลกดีว่ะ มีแก้ว signature ร้านด้วยแก้ว signature ร้านเอเอ อิสติงกับ อร่อยดี สามจุดห้าริงกิตก็ เกือบสามสิบบาทอะเดี๋ยวไป อืม อร่อยไหม
มันแปลก
เนาะมันรสชาติแบบแปลกๆแต่มันก็อร่อยนะมันไม่ได้แบบแย่
แล้วก็ไม่ได้แบบหวานเกินนะ
เออ
เออคนที่นี่ไม่ค่อยกินหวาน
ใช่คนที่นี่เหมือนไม่ค่อยกินหวาน โอเคไปดูร้านต่อไปเมื่อกี้ผมเจอร้านเบอร์เกอร์เดี๋ยวถ้ากลับไปผมยังไม่ได้อะไรกินแต่เราจะไปกินเบอร์เกอร์โอเคป่ะ มีร้านซ้ายเขามาได้ ร้านอยู่หน้าสถานีตำรวจปีนังเลย เอาไก่ที่ตลาดไปก่อน How much for one dish? เขาไม่ถามไม่ได้ยินเลย How much for one dish? How much for one dish?
Uh, rice and chicken uh, vegetable eight ringgit one plate.
อ่าโอเคอ่ะ one
Rice vegetable okay.
Yeah yeah
கோழி தானம்மா தம்பி ரசி கோழி ரெடி ஆயிட்டா பாருமா கோழி ரெடி ஆயிட்டா.
Egg egg ringgit right?
Eight
Egg oh
eight ringgit.
เออแล้วก็มีกระหล่ำนี่ด้วย เชฟเขาก็ราดน้ำเนี่ยทุกคน
விலை சொல்லி வியாபாரம் பார்க்க வேண்டியது இருக்கு.
สั่งเหมือนกัน and one for
One more same same ah.
yeah yeah same same ทุกคน <laughs> อะไรวะ โอเค What is what is the name the name the name
This one,
yeah
Nasi Kandar.
Nasi Kandar okay okay okay
Yeah. You're from
This the first time Thailand.
Thailand.
I don't know how to order order okay
எட்டு வழியில ரெண்டு தட்டை போட்டுருமா எட்டு வழியில ரெண்டு தட்டை போட்டுருக்கேன்.
எட்டு வேலி எட்டு வேலியில double.
เห็นน้ำมะนาวเขาทำน้ำมะนาวน่ากินมากเลย เดี๋ยวช้อนอยู่ไหนวะ เดี๋ยวไปหาช้อนก่อน ทุกคนคือมันน่ากินมาก คือบางคนก็ใช้มืออย่างนี้เลยนะ อ๋อ คือเขาใช้มือกินเว้ย ทุกคนเขาใช้มือกินโอ้ย Can I order one lemon juice? โอเค โอเค อะไรก็ไม่รู้นะชิดายานะชิดายา ไม่รู้เขาบอกว่ากินด้วยมือ What do you think? โอเค
Makan tak you you eat with the hand or you want spoon?
อ่า spoon spoon โอเค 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 ตอนแรกเราคิดว่าเขาเขาเราเห็นเขากินด้วยมืออ่ะ เราก็อยากกินตามไง เดี๋ยวเดี๋ยวหาช้อนก่อน อ๋อโอเค นี่ช้อนอยู่นี่ครับทุกคน มาบ้านเขาก็ต้องกินเหมือนเขานะทุกคนแต่คือผมอยากสั่งน้ำมากเลยอะ แต่คือ เขาบอกนาซี่นาซี่แปลว่าอะไรไม่รู้นั่งซีเปล่านั่งซีหรือเปล่า ไก่ นี่เขาไม่ช้อนให้นะ แต่ไก่มันทอดอร่อยมากเลย อันนี้อร่อย อืม มันคือข้าวหมกไก่ ทุกคน
ข้าวหมกไก่แบบไม่ได้หุงนะ เอาน้ำมาคลุกอะ
เออ แต่ข้าวมันสีขาวนะ แล้วก็กินอย่างเงี้ย อืม อืม แต่อันนี้มันอร่อยมากเลย ทุกคนเราได้น้ำแล้วมันคือน้ำมะนาว ไม่รู้อะกูเห็นเขาทำอะเขาบีบมะนาวใส่แล้วเขาก็กรอกน้ำเปล่าใส่อะ โคตรน่ากิน อยู่เหมือนอยู่อินเดียเลยเนี่ย เฮ้ย มันไม่เปรี้ยวว่ะ
แก้ว
ผมรู้แล้ว เขา เขาเอาน้ำเปล่าใช่ปะ ใส่เขาใส่น้ำตาลลงไปก่อน แล้วก็บีบมะนาว มะนาวเขาจะลูกเล็กๆก็ลูกเท่าแบบเนี้ย มะนาวเท่าลูกกำปั้นอย่างเงี้ยแล้วก็ บีบใส่แล้วก็กรอกไอ้น้ำก๊อกนั่นน่ะใส่ไปแล้วก็กิน อร่อยนะหวานน้ำตาลแบบแต่ไม่ได้เปรี้ยวเวอร์อะไม่ใช่ที่จินตนาการไว้อะไม่รู้กี่บาทด้วยนะเอา ไม่รู้เหมือนกันครับว่ากี่บาท สองจุดห้าแต่เต็มที่อ่ะ เนี่ยอันนี้แปดมื้อนี้ก็สิบ ก็ประมาณแปดสิบบาท ที่มันหวานอ่ะเพราะว่าผมลืมคน ใช่คือไอ้มะนาวอ่ะเขาน่าจะบีบมะนาวใส่ตอนสุดท้ายใช่ป่ะแล้วตรงก้นมันคือน้ำตาลแล้วทีเนี้ยมันต้องคนก่อนแล้วมันจะเปรี้ยว อืม อืม เปรี้ยวแล้ว แล้วผมดูดน้ำตาลทั้งหมดแล้วไงมันก็เลยไม่หวานแล้ว ส่วนข้าวก็หมดเรียบร้อยอร่อยมากร้านนี้ นาซิกเลมักอยู่แถว ไม่รู้อ่ะ เดินเลยไมดินมาแถวสถานีตำรวจปีนังอ่ะแล้วก็เดินเลยมา อืม
ต้องมาลองนะ โคตรอร่อย แล้วต้องใช้มือกินด้วย
อืม นี้เราออกจากโรงแรมมาแล้ว นี่คือโรงแรมเรา Red in Court มาปีนังมาพักได้ ตอนนี้เดี๋ยวเราไป มาลากาต่อ เราเรียกแก๊ปมาแล้ว ค่าแก๊ปถูกมาก ห้าดิงกิต
จะถึงแล้ว
ก็เดี๋ยวแก๊ปมาแล้ว เดี๋ยวผมไปถึงกอมต้า เดี๋ยวค่อยว่ากัน เราไปขึ้นรถที่กอมต้านะ Super Night Express โอเคครับ เชิญเข้าไป โอเค อึ๊บ อึ๊บโอเค